สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองเออซึ่ง อี พี นี้เนี่ยจะพามาทัวร์สนามอของสโมสร Spurs นะครับผม ชื่อสนามว่า Tottenham Spurs นะครับผม ไม่รู้ว่าถูกไหม <laughs> อ่ะเนี่ยข้างหลังผมก็มีสนามนะครับผม เดี๋ยวว่าเราจะเดินไปทัวร์ครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยบอลทุกลีกเลื่อนไปหมดนะครับ เนื่องจากโควิด สิบเก้า นะครับ เล่นงานนะครับผม โอ้โห ซึ่งแบบว่าเหงามากครับผม คอบอลพวกนี้ไม่มีบอลดูเลย โอ้โห เดือนนึงเต็มๆเราก็เลยอ่ะคิดจะพามาทัวร์สนามแต่ละสนามต่างๆครับผมของทุกลีกนะครับผม ไปเราไปดูกันเลย นี่เราเดินมา อู้นี่ถนนเนี่ยใช่ปะ ไป เดินขึ้นไปครับผม ตรงนี้ก็เป็นมีตึก ตึกราบ้านช่องครับผมใกล้สนาม อันนี้โอ้สนามขนาดเล็ก อ๋อ โหสนามหน้าคอนโดเลยเหรอนี่อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูคอนโดแป๊บหนึ่งนะครับผม ก่อนที่จะไปดูสนาม Tottenham Spurs กันนะผม สนามเหย้าของ Spurs อันเองนะครับผม อ่า เฮ้ยหาทางออกไปเจอเนี่ย เอ๊ะมันมีไม่มีบันไดขึ้นเหรอวะอ๋อมันปิดเอาไว้ โอเค ไปหมดแค่นี้ ปิดประตูไว้อ่า อืมนี่คือเป็นคอนโดนะผม เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ๊ะเหมือนซุ้มพวกขายอะไรพวกนี้นะครับ เราไปดูรอบๆกันก่อนเลยก่อนที่จะเข้าไปข้างในครับผมเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อน ทางเข้าอยู่ไหนสนามสนามโอ้ใหญ่นะเนี่ย อ๋อนี่ครับตรงนี้ขอดูรอบๆก่อนครับผมดูรอบๆกันเลยผมก็มาตรงนี้ครับผม ไปเลย ก็มีทางเข้าก็ได้เข้าทางนี้เลยเดี๋ยวขอดูรอบก่อน เดี๋ยวจะเป็นอะไรขึ้นนะ เข้าไหนดีเข้าไหนดีเฮ้ยตรงนี้ไหนเดี๋ยวไม่เลยไม่เลย เอาไปเดี๋ยวเราเข้านี้เลย เอาให้ตั๋วปุ๊บเรียบร้อย ขึ้นไป เอ้ยมันมีหลายชั้นเลยนะเดี๋ยวมาดูชั้นตรงนี้ก่อน อ๋อ ข้างในโอ่โถงมาก อุ้ย สวยเหมือนกันนะครับผม กินอันนี้ก่อน ใน mission เราไปข้างบนกันเลยดีกว่า ข้างบนสุดเลย ไปครับไปครับไปครับด่วนเลยด่วนเลย อ่ะ ขึ้นมาแล้วเราก็จะเข้าไปสนามข้างในกันเลย ว้าว สุดจริงๆใหญ่มากครับผม เราขึ้นไปข้างบนกันเลย เอาข้างบนสุด ปึ๊บ อ่า เราขึ้นมาแล้วโหเช้าพอดีเลย เป็นไงครับผม สวยมากครับ นี่ก็มี สัญลักษณ์ ไก่เดือยทองอยู่นะครับผม เหมือนของจริงมากครับผม เราเดินดู ทีละด้านทีละด้านของสนามอุ้ยเกือบร่วง อันนี้ก็น่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะผม ปึ๊บเรามาฝั่งโซนนี้กันเลย โห ถ้าเป็นอยู่ในบรรยากาศจริงๆนี่โอ้โห สุดยอดเร้าใจเลยครับ เราเดินไปเลย นั่นนี่เดี๋ยวพาไปดูในห้องแต่งตัวของนักเตะกันนะผม เดินไปเดินไปเดินไป บินดีกว่าบินไวเกินไวไวกว่า <laughs> ไปเราดูรอบๆกันนะผม ครับ ใหญ่มากครับผม อ้าวฝนตกเอเวน เข้าร่มก่อน นี่ครับเขียนว่า ที เอช เอฟ ซี Tottenham Football Club อ่า อันนี้น่าจะเป็นโซนนี่ใช่ไหมโซนห้องแต่งตัวใช่ไหมไปเราเข้ากันเลย ปึ๊บเข้ามาโอ้โห ว่างเหมือนกัน Away Team Changing Room อันนี้ของ ทีมเยือนใช่ไหมทีมเยือนทำไมมันใกล้จัง Away Team อ่าแล้วเข้ามาปั๊บ กดได้ไหม กดก็ไม่มีอะไรอันนี้น่าจะเป็นพวกนั่งแต่งตัวนะผม นี่ก็ห้องน้ำมีเตียงนอนห้องน้ำครับนี่ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของเจ้าบ้านกันเลยว่ามันจะสวยหรูไหม ไป อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ่ะ home โอเค โอ้โห ต่างกันสิ้นเชิงเลย โอ้โห แน่นอนของเจ้าบ้านต้องแบบเอาดีแน่นอนครับผม แหมก็มีจอสองจอเลย อันนี้ก็โอ้โห ดีกว่า ดีกว่ากันเยอะ เนี่ย มีอ่างน้ำ อยู่ตรงนู้นไม่มีใช่ไหมอ่า อ่า ตรงนี้ แช่น้ำก็ตรงนี้แหละ เตะเสร็จ ปั๊บ อันนี้ก็ห้องอาบน้ำ เข้าไปครับ จะปีน ปีนดูกันก็ได้นะ <laughs> บ้าละ ไม่ใช่ละ ปิดไป ต่างกันลิบลับเลยครับผม ไป ก็หมดกันแค่นี้ สำหรับสนาม Spurs นะผม นี่นักเตะเดินออกมา จะลงแข่ง เมื่อกี้ฝนตกไปใช่ไหม ไปครับผม เดี๋ยวลงลงเตะแล้ว จะลงเตะแล้ว โอ้ ฝนตกพอดี น่า ใหญ่มาก โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ครับผม ถ้าใครอยากเห็นสนามอื่นก็เม้นได้นะผมว่าจะไปให้ทัวร์สนามไหนครับผม เม้นได้บอกได้เลยครับผม ผมจะ นำมาให้ดูนะผม ช่วงไม่มีบอลอย่างนี้นะครับผม สำหรับใครครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ